ทีนะครับนี่ เดินข้ามสะพานมาแล้ว โอ้ยเดินตามกันมาเป็นแถวเลย ทะเลเห็นไหมครับ
เด็กให้ฉันอ่านมา
อืมเดินตามกันมา ข้ามสะพานดีๆนะ อืม ขึ้นมาอยู่ตรงนี้แล้ว อยู่ในร่มเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นแล้ว แม่
ไปแล้ว
โอ้มาทำอะไรกันนะมันนอนเล่น มันร้อนนะตรงนี้มันร่ม โอ้ตามมาอีกตัวหนึ่ง
มันร้อน
อ่าตรงนี้น่าจะเย็น
อืมตรงนั้นเริ่มร้อนแล้วไงมันย้ายมาตรง
นอน นอนกันหมดเลย ได้เวลานอนแล้วเนาะ
เลยไม่ไปไม่ไป